สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้จ๋ามีแนวทางเอามาฝากนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะ วันนี้เนาะจ๋ามี เทคนิคนะคะในการดูมะขามแช่อิ่มซึ่งตอนแรกจ๋าได้แนะนำไปแล้ว แต่ว่านะคะ ตอนนั้นมันเกิดการผิดพลาดนิดนึงนะคะ คือเข้าไม่ถึงในแอปบางแอปนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะจ๋ามีตัวอย่างเลยเอามาให้ดูนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะมาดูพร้อมกันนะคะ <laughs> มะขามนะ ลักษณะมะขามนะคะที่ดีนะคะจะเป็นลักษณะฝักที่ใหญ่ใช่ไหมแล้วก็โค้งนะคะ อีกอย่างนึงนะคะ ใครที่ กินมะขามนะคะ ดังคลิปนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะให้ดูคลิปนะคะ คือมะขามที่สดนะมะขามที่สดเอาลงจากต้นแล้วมาทำเลยนะคะ จะมีลักษณะสีเนาะที่ เขียวเขียวออกเหลืองนะคะ ส่วนนะคะมะขามของใครนะคะที่เอาไปสั่งมาแล้วมันเป็นสีแดงนะคะ หรือสีน้ำตาลเข้มอันนี้นะคะก็ มันจะมีสองอย่างนะคะ เหตุผลสองอย่างนั่นก็คือเขาทำแล้วเขามาตากแดดแล้วเขาก็จะเอาไปลงแช่ใช่ไหมส่วนอีกลักษณะหนึ่งนั่นก็คือเขาทำค้างปีใส่สารกันเสียกันบูดไว้นะคะ แล้วก็เอามาแช่เพื่อที่จะขายข้ามปีนะคะ อันนี้ก็ คือเป็นเทคนิคที่จะให้เพื่อนๆดูนะคะ ตามคลิปเลยนะ สดๆนะคะ อันนี้สดๆกินสดๆเลยนะคะ อันนี้ก็มะขามสดนะคะ ยังไม่ได้ลงแช่ เอามาเทสนะคะ เราทดสอบฝีมือนะคะ ชั้นเชิงในการแกะ ต้องโอเคนะคะ อันนี้เป็นมะขามสดนะคะ เปรี้ยวมาก <laughs> ยังไม่ทันได้ลงแช่เราแกะเฉยๆ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะสิ้นเดือนนี้น่าจะ ได้ขึ้นแล้วเอามาลงแช่ อ่ะต่อมานะคะ มะขามนะคะ น่าจะหลังออกพรรษานะคะอันนี้ confirm นะคะที่จะลงแช่ได้นะคะอันนี้จะขอบอกเอาไว้นะคะ ส่วนนะคะส่วนวันนี้จะมีแนวทางนะคะที่จะเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะเป็นแนวทางตัวเลขที่ ค่อนข้างเนาะ ค่อนข้างที่จะบอกว่าตัวเดียวนะคะ ตัวเดียวก็รวยได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวเดียวก็รวยได้นะปีนี้นะคะงวดนี้นะคะจะเป็นชุดไหนส่วนนะคะ ใครที่ชอบเลขที่ ใช้คำว่าเหลือเชื่อนะคะ ก็ลองมาลุ้นดูนะคะ ถ้ามันจะเหลือเชื่อขนาดนี้นะคะ แล้วเราน่าลุ้นไหมเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนแรกนะคะสำหรับแนวทางนี้เนาะก็คือท่านนี้นะคะได้บอกเอาไว้เนาะว่าฝันว่ายายทวดที่ตายไปแล้วนะคะ บอกว่าแก บอกแกนะคะว่าเขาซื้อหวยกันแล้วทำไมไม่ซื้อนะคะ แกก็ถามว่าตัวไหนนะคะ ยายทวดบอกโอ้ยโพยอยู่ในกระเป๋าเสื้อ พอแม่ไปล้วงดูไม่มีโพยหวยแต่มีปูนาอยู่3ตัวแบบปูนาลักษณะตัวใหญ่นะ ในอันนี้เป็นเรื่องราวในความฝันนะคะแต่นะคะหลังจากนั้นนะคะ ก่อนที่จะฝันในเหตุการณ์เนี้ยก่อนที่จะฝันนะคะก็แม่เนาะได้ซื้อ หวยไว้ก่อนที่ว่าจะฝันนะคะนั่นก็คือ35นั่นเองยายทวดนะคะเสียตอนอายุ98นะคะมันก็เป็นตัวเลขที่น่าลุ้นด้วยนะคะเลข98นะคะกับ35ส่วนข้อมูลนี้นะคะข้อมูลนี้เนาะก็คือว่าเขาฝันเนาะฝันอีกแล้วนะคะฝันบ่อยนะคะก็ฝันนะคะว่ารถไฟไหม้แต่ว่ารถใครก็ไม่รู้แหละเนาะแต่ฝันนะคะว่าไฟไหม้ แล้วนะคะไหม้ตรงป้ายทะเบียนด้วยนะคะเห็นเลขเนาะเห็นเลข92ไฟลุกตรงเลขเลยนะคะ อันนี้มันก็น่าลุ้นด้วยนะคะถ้าฝันแบบนี้เนาะฝันไฟไหม้รถแล้ว ไฟมันจะไหม้ตรงทะเบียนรถเฉพาะเลขเลยนะเฉพาะตัวนี้เลยนะคะถ้ามาตามนัดจริงๆนะคะ งวดนี้มาตามนัดเนาะหวยไทยงวดนี้นะคะก็งวดวันที่16กันยายนงวดที่ผ่านมาเนาะเข้านะเข้า75นะคะเข้า75เนาะงวดนี้นะคะมีใครรอหรือเปล่าก็ไม่รู้อะนะแต่ว่านะคะจัดให้มาในงวดวันที่1ตุลานะคะให้มานะคะ279นะคะ058แล้วก็254 2ตัวนะคะ5479 2408เนาะหวยมีผิดมีถูกนะคะตัด2ตัวเพิ่มเองนะคะเพราะว่า มันก็ธรรมดานะคะ <laughs> เราก็ถ้าชอบเราก็ ตัดนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน นะคะ ก็ลองเอาไปลุ้นดูนะคะถ้างวดนี้นะคะ มีชุดปราบเจ้ามือด้วยนะคะชุดปราบเจ้ามือล่าง6นะ6นะคะ2ตัว6776ด้วยนะคะ ค่ะนะคะส่วนเลขนี้นะคะส่วนชุดนี้เนาะ จะบอกว่า สุดท้ายนะสุดท้ายก็ชอบเลขนี้นะคะก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ว่าใครจะจัดนะคะหรือว่าจะขัดก็ไม่เป็นไรนะคะ ตัวเลขที่ชอบนั่นก็คือ864นะคะ2ตัวก็จะเป็น64 86กับ74เน้นๆนะ64กับ74ซึ่งถ้างวดนี้นะคะถามจ๋าจริงๆตัวจ๋าเองเนาะก็มีเลขที่ชอบ อยู่นะคะแต่ว่าเอาแบบว่าชอบมากๆเน้นๆก็มีอยู่หางเดียวนะคะก็คือลอตเตอรี่ที่จ๋าซื้อมานั่นเองเนาะ ส่วนนะคะต่อมาเนาะที่ เป็นประเด็นใหญ่เลยนะคะนั่นก็คือชุดของแอดทะเลใจนะคะงวดนี้เนาะแอดทะเลใจจัดชุดเน้นมานะคะให้เน้นๆเลยเนาะ5 2 3 8 2 3เน้นๆนะคะ2 3วิ่ง2นะคะลอง5 2วิ่ง5เนาะก็สรุปนะคะมันตัวเลขเนาะทุกตัวเลขแหละเราก็เดาๆมานะคะก็คือตามสูตรคำนวณนะคะหรืออะไรนะคะก็จัดมานะคะ ต่อมานะคะที่จ๋าบอกไว้ตอนแรกนะคะว่าตัวเดียวก็รวยได้นะคะงวดนี้เนาะตัวเดียวก็รวยได้เลยนะคะนั่นก็คือ งวดนี้นะคะ6886นะคะบนล่างวิ่งนะคะก็คือว่าตัวเดียวก็รวยได้ก็ลองลุ้นดูนะให้มาตัวเดียวหางเดียวนะคะ ต่อมานะคะไปต่อนะคะไปต่อรถด่วนขบวนสุดท้าย914รถด่วนขบวนสุดท้าย914ซึ่ง14เนี่ยเป็นเลขที่จ๋าโอ้ชอบมากนะเพราะว่าอะไรนะคะเพราะอะไรจ๋าถึงได้ชอบเนาะก็ฝันที่จ๋าฝันว่าเห็นในหลวงรัชกาลที่9เนาะนั่งรถยนต์มานะคะแล้วคราวนี้จ๋ามองไปเห็นทะเบียนรถนะแล้ว หลังจากนั้นนะคะคืนต่อมาเลยนะคะฝันต่อคืนเลยนะคะก็ฝันว่าแม่ตะเคียนเนาะอยู่ที่หน้าอำเภอหล่มสักอ่ะบอกให้จ๋าไปซื้อลอตเตอรี่ที่หน้าอำเภอหล่มสักอ่ะนะคะ4ใบนะจ๋าก็ไปจัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ยังไงก็เพื่อนๆเองอ่ะก็ลองจัดดูนะคะ จริงๆจะเอา2ใบนั่นแหละแต่ว่ามันหมดนะเจอเขาเหมาไปแล้วก็เหลืออยู่2ใบจ๋าก็เลยเอามาเลยนะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะนั่นก็คือบนล่างชุดนี้เนาะ149นะ491419นะคะจัดเลยจัดได้เต็มๆเลยนะคะคือบางท่านนะคะอาจจะบอกว่าแล้วจ๋าซื้อไหมนะคะจ๋าก็ ซื้อส่วนมากจ๋าจะซื้อลอตเตอรี่นะคะเอาไว้ลุ้นหลายๆรางวัลนะก็ลองลุ้นดูเลยนะคะต่อมานะคะที่นำมาฝากในวันนี้นะคะนั่นก็คือเลขดัง <laughs> วันมหิดลครบรอบ91ปีนะคะมหิดลครบรอบ91ปีนะคะ ตัวเลขที่น่าลุ้นนะคะ1991ก็ยังคงเป็นประเด็นนะคะที่ว่า มาแรงด้วยนะคะเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะมันก็มาติดที่ว่าเลข1991อ่ะค่อนข้างที่จะ มาแรงนะคะ ก็จะมีนะคะ9124เนาะชุด2ตัวนะคะ ซึ่งนะคะ วันที่1มกราคม2434เป็นวันสวรรคตนะคะวันที่24กันยา2472รวมนะคะ พระชนมายุ37พรรษา8เดือน23วันนะคะอันนี้เป็นวันมหิดลนะคะครบรอบ91ปีเลข3ตัวก็จะมี434นะคะเป็นพศพระราชสมภพเนาะ472จะเป็นพศ สวรรคตนะคะ493นะคะ493 011นะคะ037แล้วก็823เนาะอันนี้เป็นเลขดังนะคะตามวันที่สำคัญเลยนะคะเพื่อนๆก็ลองดูนะคะจัดเลย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะอันนี้ไม่ว่ากันเลยนะคะสำหรับวันนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม confirm เลยออกพรรษานี้ได้ชิมมะขามแช่อิ่มแน่นอนนะคะ ตอนนี้นะจ๋าคือว่าที่จ๋าให้คลิปไปนะคะ confirm มะขามก็คือว่า จ๋าลองนะคะคือว่าเอาฝัก ฝัก ที่ว่าค่อนข้างที่จะตึงอ่ะลองมาลวกลองมาทำดูก่อนนะคะแล้วยังอ่อนอยู่นะคะก็คือว่าถ้ามะขามอ่อนนะมันจะออกฝาดออกขมนะคะเม็ดมันจะร่อนไม่ออกแล้วมันจะฝาดนะคะจะขมด้วยก็รออีกนิดนึงนะคะได้ของดีแน่นอนของสดแน่นอนนะคะถูกดีนะคะก็รอนะคะรอจัดขอเวลาอีกนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ